สวัสดีครับ มาพบกับพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือ ประจำวันพฤหัสบดีที่ 14 มีนาคม 2567 กันนะครับเรามาดูรายงานสภาพอากาศที่ผ่านมากันก่อนนะครับ แต่ว่านี่ภาคเหนือมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยอุณหภูมิสูงสุดแต่ว่านี่วัดได้ 39.5 องศาเซลเซียส ที่อำเภอเถิน และก็อำเภอเมืองจังหวัดลำปางครับเรามาดูสภาพอากาศทั่วไปของวันนี้กันนะครับ ความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบน ลักษณะจะอี้ทำให้บริเวณภาคเหนือมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด ก็มีฟ้าหลัวในตอนกลางวันครับ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนในระยะนี้ไว้ตัวนะครับเรามาดูการคาดหมายลักษณะอากาศ24ชั่วโมงตั้งหน้ากันนะครับ ภาคเหนือตอนบนมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด ก็มีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน อุณหภูมิต่ำสุด 18-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 36-40 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ภาคเหนือตอนล่างมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด ก็มีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 37-40 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ สุดท้ายนี้บริเวณภาคเหนือมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด กับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนในระยะนี้ไว้ตัวนะครับ และติดตามข่าวสารเกี่ยวกับสภาพอากาศ กับทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้ที่ โทร 053-277919 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับ หรือทางเว็บไซต์และ Facebook ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้นะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน